สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV วันนี้จะพูดถึงนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะครับ เราจะพูดถึงสิ่งที่ยังไม่ได้เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยด้วยเรื่องของการกระจายอำนาจในรูปแบบที่จะให้มีการเพิ่มความเป็นอิสระและเพิ่มอำนาจในการปกครองมากขึ้นสำหรับแต่ละจังหวัดนะครับ คือประเทศไทยนั้นมี 76 จังหวัดใช่ไหมฮะ เรามีพื้นที่พิเศษอย่างเช่นกรุงเทพมหานคร เรามี พื้นที่พิเศษอย่างเช่นพัทยา นะฮะเรามีข้อเสนอที่จะให้มีการ ทำให้ จังหวัดใน แถวชายแดนภาคใต้อย่างเช่น ปัตตานียะลากับนราธิวาสเนี่ยกลายมาเป็น ปัตตานีมหานคร มีการเสนอนโยบายแบบนั้นในช่วงที่มีการหาเสียง บางฝ่ายก็เห็นด้วย บางฝ่ายก็ไม่เห็นด้วยนะครับนี่เป็นสิ่งที่น่าลองคิดดูว่าถึงเวลาแล้วถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยมีอำนาจจริงๆ ซึ่งในวันนี้ก็มีอำนาจ นะครับถึงแม้ว่าคะแนนเสียงไม่ท้วมท้นถึงขนาด 300 คะแนน แต่ว่ารวมพรรคต่างๆก็ได้ 299 ถ้าไม่รวมก็ได้ 260 กว่า ก็ดูเหมือนว่าน่าจะสามารถขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ เหล่านี้ได้นะครับ ให้อิสระกับอำนาจ สำหรับแต่ละจังหวัดมากยิ่งขึ้นเป็นสิ่งที่ควรที่จะทำจริงๆแล้วในรัฐธรรมนูญที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยจะต้องค่อยๆขยายอำนาจ ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นประมาณจากภาครัฐที่จะต้องมีการกระจายออกไป แล้วก็อำนาจในการบริหารด้วย คราวนี้ประเด็นที่น่าเป็นห่วงตอนนี้ก็คือว่ามีความพยายามที่จะเสนอข่าวจากฝ่ายที่ต้องการใส่ร้ายป้ายสีรัฐบาลนี้ โดยการที่ปล่อยข่าวมาว่ามีนักวิชาการกลุ่มก้าวหน้า วิ่งเข้าหาพรรคเพื่อไทยในช่วงที่มีการระดมสมองหาเสียงก่อนเลือกตั้ง ให้แยก จังหวัดบางจังหวัดออกไปเป็นเขตปกครองพิเศษไปเลย และในที่นี้เราก็ไม่ได้พูดถึงจังหวัดในชายแดนใต้ที่จะทำเป็นมหานครแห่งปัตตานีนะฮะแต่ว่าเรากำลังพูดถึงแบบที่แบบเชียงใหม่คอนเซปต์ในการแยกเชียงใหม่ออกจาก กรุงเทพให้มีการปกครองแบบเป็น จังหวัดอิสระ หรือเป็นรัฐอิสระที่แยกออกมา ต่อเนื่องด้วยการรณรงค์ให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด แต่ละจังหวัดนะโดยตรงทั้งหมดเลย แต่ว่าจะเริ่มที่เชียงใหม่ อาจจะเริ่มที่จังหวัดอื่นๆ ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีการปล่อยข่าวมาว่ามีนักวิชาการกลุ่มก้าวหน้าที่เสนอ แนวคิดนี้ ไปถึงทางพรรคเพื่อไทยเพื่อให้เขานำมาสานต่อเป็นนโยบาย ประเด็นที่น่าลองคิดดูในช่วงนี้ผมมองอย่างนี้ฮะก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็เคยพูดมาแล้วว่าในระยะยาวเนี่ยประเทศไทยควรจะคิดที่จะให้มีการเลือกตั้งผู้ว่า จังหวัดโดยตรงแบบที่เขาทำในสหรัฐอเมริกา เพราะว่าเป็นวิธีการในการกระจายอำนาจดีที่สุด บางคนก็บอกผมว่าเขามีอยู่แล้ว นะฮะนายกอบจ.เนี่ยแหละคือผู้ว่าจังหวัด แต่ว่าผู้ว่าราชการนั้นยังต้องมีอยู่ คำตอบที่ผมมีก็คือว่าถ้าเกิดคุณจะให้มีการกระจายอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จเนี่ย มันควรที่ต้องมีการกระจายอำนาจในรูปแบบของการให้สิทธิ์ในการเลือกผู้ว่า ให้แต่ละจังหวัดนั้นไม่ได้อยู่ภายใต้การปกครองจากส่วนกลาง ให้แต่ละจังหวัดนั้นมีศักดิ์ศรีเทียบเท่า เมืองหลวงอย่างเช่นกรุงเทพมหานคร ไม่ใช่ว่ากรุงเทพเป็นเมืองเดียวที่ประชาชนนั้นมีสิทธิพิเศษเลือกตั้งผู้ว่าได้แต่ว่าต้องเป็นทุกจังหวัดคอนเซ็ปต์นี้ผมเคยพูดมาแล้วและผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ในอนาคตประเทศเราทำได้แล้วไม่จำเป็นต้องทำแล้วเสร็จแล้วแต่ละจังหวัดนั้นแยกออกเป็นรัฐอิสระ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำแล้วเสร็จแล้วถึงเวลาแต่ละจังหวัดนั้นต้องมีความเป็นเอกราชขึ้นมาแล้วก็ไม่ขึ้น กับรัฐบาลกลาง ไม่ใช่อย่างนั้นการกระจายอำนาจโดยที่มีการกระจายงบประมาณไปสู่ท้องถิ่นนั้นเป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่ ได้รับการยอมรับแล้วจากทุกฝ่าย ประเด็นที่ผมกำลังจะพูดคือว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่ามหานครอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็น พัทยาเชียงใหม่กรุงเทพ หรือปัตตานียะลาและนราธิวาสแต่สิ่งที่ควรจะมีคือการกระจายอำนาจในรูปแบบของนอกเหนือจากนโยบายอำนาจในการ ต้องการที่จะเลือกคนที่บริหารตนเองได้แต่คนคนนั้นแน่นอนต้องอยู่ภายใต้ อำนาจในการปกครองและบริหารอีกทีของนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งในส่วนกลางของประเทศ แต่ว่าผู้ว่าเนี่ย สำหรับแต่ละจังหวัดเนี่ย ถามว่าถึงช่วงเวลาในอนาคตมีช่วงหนึ่งที่เหมาะสมที่จะเลือกตั้งโดยตรงไหมมีแล้วมันไม่ใช่แนวคิดที่เป็นกบฏต่อรัฐนะฮะ คือหลายคนเนี่ยพอมองว่ามีใครเสนอไอเดียนี้เนี่ยคือต้องการให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าแล้วในที่สุดแต่ละจังหวัดก็ค่อยๆแยกออกเป็นคนละประเทศอะไรประมาณนั้น มันไม่เป็นสิ่งที่จะต้อง วิวัฒนาการออกไปในรูปแบบนั้นมันเป็นสิ่งที่ทำได้ ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบที่เรานั้นมีอยู่ น่าลองคิดดูนะครับน่าลองคิดดู ถึงเวลาของช่วง Daily Cover คนไหนที่สนใจท่าทีของทั้งคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับก็เข้าไปดูเว็บไซต์ของทาง BBC ได้ผมเข้าไปดูการให้สัมภาษณ์ของทั้งคุณทักษิณและคุณอภิสิทธิ์ เพลย์คลิปพร้อมๆกันได้เลยนะฮะถ้าสนใจก็คือลองฟังดูใน เอาลิงก์นี้ซึ่งผมจะให้ทางทีมงานขึ้นอยู่บนหน้าจอของเว็บ Voice TV หน้าเพจ Daily Dose มีทั้งคุณอภิสิทธิ์นะครับที่ให้สัมภาษณ์แล้วก็มีทั้งพันตำรวจโททักษิณนี่เป็นการให้สัมภาษณ์ก่อนช่วงที่จะมีการเลือกตั้ง ตอนนั้นแต่ละฝ่ายนั้นมั่นอกมั่นใจเหลือเกินว่าจะชนะการเลือกตั้ง พอถึงเวลาก็ดูเหมือนว่าฝ่ายที่ทำได้ตาม คำพูดคือพันตำรวจโท
So where does that leave Thailand today?
ทักษิณ
Because, of course, I've referred several times to the polls.
ลองฟังคุณอภิสิทธิ์ดูนิดหนึ่งแล้วกันฮะ
The polls say that the party Pheu Thai, led by his sister, Yingluck Shinawatra, may well win this election.
Well, it's for the Thai people to decide. And come July the 3rd, they will make that decision. And we will all respect that decision. And then we will know what the direction of the country will be.
We will all respect that decision. Are you confident that that's actually true?
Yes. Yes, I do. And I urge the Red Shirts to do the same.
So if Yingluck wins, clearly wins the biggest number of seats, but doesn't quite make a majority, are you prepared to say here and now that you will accept she has a legitimate mandate to govern this country?
I will say that she gets the first shot at forming a government, because she has already said that she would not work with this and that party. So the numbers will determine who will form the government. If any party wins the most number of seats, it gets the first shot. But obviously, if it wins an outright majority, all these questions are academic.
Do you believe if Yingluck wins a majority, or close to a majority, and forms a government,
คุณอภิสิทธิ์เวชชา ชีวะนะครับก็พูด
do you believe that government will, in essence, be controlled by her brother?
ชัดเจนในช่วงก่อนการเลือกตั้งว่าถึงเวลา ใครชนะนั้นฝ่ายพ่ายแพ้ก็จะยอมรับนะครับซึ่งคุณอภิสิทธิ์
Well,
ก็ได้แสดง
they're already campaigning on that.
สปิริตในการลาออกจากความเป็นหัวหน้า
That somehow that Kun Thaksin will be in control and
พรรคแล้วก็ยอมรับในความพ่ายแพ้
their priority will clearly to work.
หลังจาก นี้โจทย์ใหญ่ก็คือการหา ผู้นำประชาธิปัตย์คนใหม่
There are good reasons to believe that
ที่จะทำให้พรรคประชาธิปัตย์นั้น
the violence that took place was something that
สามารถชนะ การเลือก ตั้งได้จริงๆ
he clearly was
คือปัญหาของปชป.
certainly at the very least very well aware of and did not actually stop.
ในมุม มองของผม ก็คือว่า เขาไม่ได้ ตั้งโจทย์ว่า
So where does that leave Thailand today?
พรรคของเขานั้นต้อง
Because, of course, I've referred several times to the polls.
ชนะการเลือกตั้งได้คะแนนเสียงเกิน 250 คะแนนให้ได้
The polls say that the party Pheu Thai, led by his sister,
มันเป็นโจทย์ที่ผิดเนี่ยที่มีอยู่ในปัจจุบันว่าจะ
Yingluck Shinawatra,
ต้อง
may well win this election.
ทำตามวัฒนธรรม
Well, it's for the Thai people to decide.
ประเพณีของพรรค
And come July the 3rd,
ว่าเป้าหมายนั้น สำคัญกว่าชัยชนะของการเลือก
they will make that decision.
ตั้ง
And we will all respect that decision.
แนวคิดนั้นผิด นะฮะ
And then we will know
ตราบ ใดที่ปชป.
what the direction of the country will be.
คิดอย่างนั้นไม่มีวันที่จะชนะการเลือกตั้งจากฝ่ายของคุณ
We will all respect that decision. Are you confident that that's actually true?
ทักษิณได้
Yes.
ซึ่งเดี๋ยวในหลายวันข้าง หน้านะครับ
Yes, I do. And I urge the Red Shirts to do the same.
เป็น อีก หลายสัปดาห์หลาย เดือนด้วยซ้ำไปผมจะวิเคราะห์ถึงแนวทางในการปรับโครงสร้างของปชป.นะครับส่วนคนที่สนใจว่าคุณทักษิณพูดอย่างไรนะฮะก็ดูในคลิปนี้ก็ได้แต่ว่าแนะนำถ้าดีกว่าคือเข้าไปดูคลิปเก่าที่ผมสัมภาษณ์พันตำรวจโททักษิณทาง
So if Yingluck
Voice TV กับคุณสุรนันท์เวชชาชีวะอันนั้นแบบเต็มๆเลยครึ่ง
If
ชั่วโมง
your party, Pheu Thai,
นะอันนั้นเต็มๆเลยครึ่งชั่วโมงเราคง
does win the election,
ไม่ต้องฟังคุณทักษิณแล้วกันเพราะว่าฟังหลาย
will it be able to form a government, do you think?
รอบแล้ว นะครับ ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา พูดถึง
If we were to win outright majority,
นายกรัฐมนตรีไทยนะครับ
there is no question of
คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรตอนนี้ก็ได้ รับความสนใจจากสื่อมวลชนต่างประเทศตลอด
If we win
globalpost.com ก็มีบทความเกี่ยวกับนายกหญิงคนแรกของไทยนะครับ แล้วก็น่าสนใจหลายคนก็นั่งคิดดูว่า นายกที่มาจากครอบครัวการเมืองที่เป็นสุภาพสตรีนะมันเป็นเรื่องใหม่หรือเปล่า คือประเทศอื่นๆส่วนใหญ่เป็นคนที่ตั้งตัวขึ้นมาเองโดยที่ไม่พึ่งครอบครัวหรือเปล่า ส่วนใหญ่ไม่ใช่นะฮะส่วนใหญ่ผู้หญิงที่ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือประธานาธิบดีของประเทศในเอเชีย ถ้าคุณไปดูเนี่ยไล่เรียงตั้งแต่พม่าองซานซูจี เบเนเซบูโตนะฮะปากีสถาน ไปดูลาตินอเมริกาก็ได้นะฮะ ภรรยาของ อดีตประธานาธิบดีอาร์เจนตินานะฮะที่ขึ้นเข้ามาเล่นการเมือง ถึงเวลาเนี่ยก็เข้ามาหลังจากที่ ไม่สามีหรือไม่ก็บิดาหรือไม่ก็พี่ชายนั้นเป็นผู้นำมาก่อนว่าส่วนใหญ่สุภาพสตรีที่เข้ามาตำแหน่งบริหารการเมืองระดับสูงเนี่ย จะมาเพราะ ครอบครัวก็ผลักดัน โดยที่ตนเองนั้นมาในรูปแบบของ Family Dynasty แต่ว่าถ้าไปดูในยุโรป ที่ขึ้นมาเองก็มีนะฮะ อย่างเช่นแองเกลาเมอร์เคิลอย่างนี้ ยกตัวอย่างนายกรัฐมนตรี ของเยอรมนี อย่างเช่นจูเลียนกิลาดนายกรัฐมนตรี ของ ออสเตรเลีย นะครับ ก็รายงานกันได้ทราบ Political Dynasty Rise of Thailand's First Female Premier พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมายังมีเรื่องของระบบการเมืองสองพรรคในสหรัฐเทียบกับไทย แจกหนังสือเล่มนี้อีกเล่มหนึ่งฮะให้อีกเล่มหนึ่ง ฟ้าเดียวกันทำนะฮะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับสถาบัน เพราะฉะนั้นก็อันนี้แจกได้safe safe นะฮะ 1919 นะฮะภาพชีวิตและการต่อสู้ของคนเสื้อแดงจาก 19 กันยา 49 ถึง 19 พฤษภา 53 ก็คือแจกสำหรับคนที่ สนใจนะการเมืองแล้วก็สามารถตอบคำถามนี้ได้ ใครคือนักการเมืองพม่าที่ตอนนี้เพิ่งออกมาแสดงความยินดีกับ คุณยิ่งลักษณ์ วงเล็บนิดนึงเป็นผู้หญิงเหมือนกัน แล้วเคยชนะการเลือกตั้งในปีคศ 1990 แต่ถึงเวลาทหารนั้นจัดการยุบพรรคของเธอไปแล้ว ใครคือผู้หญิงคนนั้น ส่งอีเมลเข้ามาได้นะครับ dailydose@gmail.com แล้วจะได้หนังสือเล่มนี้ไปหนึ่งเล่มทันทีนะครับ พูดถึงเรื่องของพรรคการเมืองสองขั้วนะฮะ คือในความจริงเนี่ยผมมองว่า จุดจบของตระกูลการเมืองหลายตระกูลในรอบนี้เนี่ยในพื้นที่หลายจังหวัดเนี่ย เป็นนิมิตหมายที่ดี ต่อการสร้างระบบการเมืองสองขั้วแบบที่เขามีในสหรัฐสหรัฐมี Republican กับ Democrat เป็นการเมืองสองขั้วแบบที่ไม่มี party boss ไม่มีหัวหน้าพรรค คุณจะเข้าไปเป็นสสของพรรคใดพรรคหนึ่งก็ได้ไม่มีการกีดกันกันว่าเฮ้ยพวกเราดีพวกคุณแย่ไม่มีพรรคพวกในแบบที่เป็นกลุ่มที่ขึ้นกับครอบครัว คราวนี้มีบางยุคมีโอบามามีบางยุคมีบุชแต่ถึงเวลาเนี่ยถึงเวลาก็มีคนอื่นขึ้นมาแทนมีการเปลี่ยนคนที่เป็นเหมือนเป็นแกนนำของทั้งสองฝ่ายอยู่ตลอดเวลา ไม่มีใครขึ้นกับใครคุณมีแบรนด์ Republican กับ Democrat เสร็จแล้วในขณะเดียวกันคุณไม่มี Party Boss คุณมีสองพรรค มีเสถียรภาพการเมือง ใน Wall Street Journal ก็มีบทความตั้งคำถามว่าระบบการเมืองสองพรรคในสหรัฐเนี่ยถึงจุดล้มเหลวหรือยังเพราะว่ามีแคนดิเดตคนอื่นที่ปรากฏตัวขึ้นมาที่ไม่ได้ยอมมีอุดมการณ์ที่ตรงกับ Republican หรือ Democrat จริงๆแต่ว่าอเมริกาเขาลืมไปว่าระบบการเมืองสองพรรคของเขาเนี่ยดีที่สุดผมมองว่าดีที่สุด เปรียบเทียบกับระบบรัฐสภาดีกว่า คราวนี้เมืองไทยเป็นระบบรัฐสภาถามว่าระบบรัฐสภาที่มีนายกรัฐมนตรีที่มีพระมหากษัตริย์อันเป็นพระประมุขเนี่ย สามารถมีเสร็จแล้วในขณะเดียวกันมีการเมืองสองขั้วสองพรรคได้ไหมทำได้นะฮะ ผมอยากเห็นเลยว่าประชาธิปัตย์เปิดแขนอ้ารับคนนอกเข้าไปแล้วให้พรรคประชาธิปัตย์มีสส200กว่าหรือ300ได้บ้าง ไม่ใช่ให้ประชาธิปัตย์ขึ้นอยู่กับภาคใต้ ขึ้นอยู่กับกลุ่มของคุณชวนอย่างเดียว ในขณะเดียวกันอยากให้มีวันหนึ่งที่เป็นพรรคของอีกฝ่ายหนึ่ง เพื่อไทยที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณทักษิณคนเดียวหรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับตระกูลชินวัตร นั่นคือคอนเซปต์ ต้องทำให้ได้ 10-20 ปีข้างหน้านั่นคือ political transformation ที่ต้องได้เห็น สองขั้วสองพรรค conservative liberal ข้างหนึ่งประชาธิปัตย์ข้างหนึ่งเพื่อไทยแบบที่ไม่ขึ้นกับคนใดคนหนึ่ง นั่นคือสิ่งที่อยากที่จะเห็นแล้วมันจะคล้ายกับอเมริกาแต่ว่าในรูปแบบของนายกรัฐมนตรี ก็น่าลองคิดดูนะครับเป็นสิ่งที่น่าจะทำได้อย่างภาคภูมิใจนะโดยสองฝ่ายฝ่ายอนุรักษ์นิยมกับฝ่าย ไม่ใช่ฝ่ายประชานิยมแต่ฝ่ายเสรีประชาธิปไตย ถึงเวลาขอข่าวต่างประเทศในช่วง Global Voices
Vamos a dar una
Global Voices วันนี้พูดถึงเรื่องของเลขา UN นิดนึงนะครับแสดงความยินดีกับบันคีมูนก็ได้เป็นเลขา UN อีกรอบหนึ่งไม่มีแผลมากก็เลยได้อยู่ต่อ แต่ว่าภารกิจหลักของ UN ในการเข้าไปรักษาความสงบเรียบร้อยในอิรัก แล้วก็อัฟกานิสถานเนี่ยเป็นสิ่งที่ท้าทาย ในบันกีมูนนะฮะเพราะอเมริกานั้นก็ ดูเหมือนสองจิตสองใจไม่กล้าที่จะปล่อยให้เป็นภารกิจการ ดูแลประชาชนอย่างเดียวแต่ว่ายังต้องการให้ทหารอยู่ต่อโอบามาถอนทัพออกจากอัฟกานิสถานก็จริงแต่ว่าถอนเฉพาะในส่วน 30,000 กว่านายที่ได้เพิ่มขึ้นไป หลังจากที่เข้ามาเป็นประธานาธิบดีโอบามาถึงเวลาแล้วเนี่ยก็ยังปล่อยให้มีทหารอยู่ในอัฟกานิสถานถึงประมาณ 68,000 กว่านายคือถอนออกมา 30,000 จากแสนกว่ามาเหลือ 60,000 กว่า พูดง่ายเหมือนเดิม จำนวนทหารเท่าสมัยยุคบุช ตอนนี้มัน UN ต้องเข้าไปมีบทบาทมากขึ้นหลังจากนี้แต่ว่าเข้าใจว่าโอบามานั้นจะยึดอัฟกานิสถานไปจนถึงปี 2557 ก็อีกนานเหมือนกัน พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมา Daily Quote วันนี้จาก Subsip Insider ครับ Daily Quote วันนี้คอลัมน์ Subsip Insider นะฮะไทย Insider บอกว่า หน่วยความมั่นคงเขามั่นใจว่าแผนล้มเจ้าตอนนี้กระจายอยู่ทั้งสีเหลืองที่เหลืออยู่บวกสีแดงขนานแท้ ซึ่งถือว่าอันตรายและน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง คนไหนสนใจเรื่องนี้ไปอ่านวิกิลีกฉบับล่าสุดนะฮะ ในประชาไทยแปลมาเต็มๆเลยก็ ลองไปถามคุณสุริยะใส กาตศิลาดูแล้วกันนะฮะ ใบตองแห้งออนไลน์เขียนก่อนหน้านี้ว่าปี 44 พรรคไทยรักไทยชนะเลือกตั้งตอนนั้นใบตองแห้งเลือกไทยรักไทย แต่ถัดมา 4 ปีเมื่อไทยรักไทยได้ 19 ล้านเสียงตอนนั้นเลือกมหาชนผมคล้ายๆคุณใบตองแห้งนะฮะรอบแรกผมเลือกไทยรักไทยรอบ 2 ผมเลือกปชป.แต่ว่าหลังยึดอำนาจเนี่ย หลังยึดอำนาจใบตองแห้งบอกว่าเลือกโหวตโนตอนนั้นผมเลือกพลังประชาชน เพราะผมไม่เห็นด้วยกันยึดอำนาจ แต่รอบนี้ครั้งที่ผ่านมาเลือกใครสงสัย เลือกเพื่อไทยมั้งนะDaily Quote ในวันนี้ Five Factor วันนี้มีอะไรบ้างนะครับก็มีเรื่องของ IMF นะครับ IMF ตอนนี้งดประมาณการเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐเหลือ 2.5% ปีนี้แล้วก็ 2.7% ปีหน้านะครับตัวเลขก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับยังพอไปได้แต่ไม่สวย Moody's สั่งทบทวนความน่าเชื่อถือของธนาคารในอิตาลีทั้งหมด 16 แห่งด้วยกัน นะครับปัญหาก็คือว่าตอนนี้กรีซโปรตุเกสนะฮะมีปัญหาเรื่องหนี้ และเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าหนี้จะอยู่ในอิตาลี บางทีอยู่ในเยอรมันอยู่ในฝรั่งเศสเจ้าหนี้ก็โดนไปด้วยมูดี้เตือนรัฐบาลญี่ปุ่น ให้แจ้งแผนการคลังนะฮะเพราะว่าถ้าล่าช้าอาจจะส่งผลกระทบต่ออันดับความน่าเชื่อถือที่อยู่ที่ AA2 นิสสันตั้งเป้าเพิ่มส่วนแบ่งตลาดในจีนจาก 6.2% ปีนี้เป็น 10% ปี 59 BIS เริ่มแนะนำให้ธนาคารกลางของหลายๆประเทศ ปรับ เพิ่มดอกเบี้ยนโยบาย Daily Pick วันนี้ให้เห็นภาพของวลาดิเมียร์ปูติน นิดหนึ่งฮะปูตินนี่ก็ถูกกล่าวหาว่าตอนนี้สนใจแต่เรื่องผู้หญิง สื่อในรัสเซียอันดับที่ไม่ได้ถูกเซ็นเซอร์เนี่ย ก็เล่นเรื่องนี้เต็มๆเลยว่ามีแฟนใหม่แล้วมีกิ๊กไปแล้วในขณะที่ประธานาธิบดีดมิทรี เมดเวเดฟเนี่ย ก็อาจจะลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีต่อโดยที่ปล่อยให้ปูตินนั้นพักงานในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปนะครับเมดเวเดฟก็คงไม่ใช่เด็กสร้างที่ไม่มีฝีมือ เป็นการเมืองยุคนอร์มันดีในรัสเซียแบบที่ประชาชนนั้นยอมรับ อย่างน้อยส่วนที่ไม่ได้ถูกเซ็นเซอร์ ก่อนที่จะลากันไปจะพูดถึงเรื่องนี้แป๊บเดียวนะฮะ1 นาทีฐานเศรษฐกิจวันนี้เล่นประเด็นนี้นะฮะค่าแรง300 บาทป่วน แล้วก็ประชาชาติธุรกิจมีประเด็นเรื่องหรือโครงสร้างราคาสินค้าจะบอกนิดนึงผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์ฝ่ายอุตสาหกรรมนะฮะรองประธานสภาอุตสาหกรรมได้สัมภาษณ์ประธานสภาหอการค้า เขาพูดจริงๆว่าถ้าเกิดขึ้นค่าแรงขั้นต่ำถึง300 บาททันที จะมีโรงงานที่จะต้องปิดงานไป ปลดพนักงานด้วยปิดโรงงานด้วยเนี่ยประมาณ 7% ของโรงงานทั้งหมด ส่วนที่รับผลกระทบน่าจะอยู่ที่ประมาณ 42% 42% กระทบปานกลาง 40% กระทบมากหน่อย นะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยไม่มีเงินมากพอไม่มีกำไรมากพอที่จะมารับค่าแรงที่สูงกว่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าออกเป็นกฎหมายมาแล้วไม่ทำตามก็ผิดกฎหมายก็เลยจะต้องเลือกที่ปิดโรงงาน ขอให้เพื่อไทยประเมินเรื่องนี้ให้ดีนะครับ แรงงานไม่ใช่ชนชั้นเดียว ในเศรษฐกิจนี้อย่าลืมคนที่เขาเป็นผู้ประกอบการเหมือนกันเพราะว่าถ้าไม่มีผู้ประกอบการ แรงงานก็จะไม่มีงานทำนั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้พบกันใหม่ในคืนวันต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับติดตาม Intelligence ด้วยนะครับสวัสดีครับ